การติดอันดับค่ะใน 48 Members ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้พวกเธอได้อยู่ในซิงเกิลที่ 12 ที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งตัวแทนสมาชิกที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ ทั้งป๊อปเปอร์ นาย นิวรตา และแพนเค้กมองว่าถ้าหากทำผลงานออกมาได้ดี นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นละค่ะที่เปิดโอกาสใหม่ๆในอนาคต เพราะว่าตอนนี้ค่ะต้นสังกัดอย่าง I AM กำลังมีแผนการตลาด ดันไอดอลสู่วงการบันเทิงนะคะ เห็นได้จากภาพยนตร์ 2 เรื่องที่ member รุ่นหนึ่งอย่างเชอปราง และก็มิวสิกเนี่ยนำแสดงได้เข้าโรงฉายติดๆกันค่ะ ซึ่งหากถามความรู้สึกของน้องๆ รุ่น 1 และก็ 3 ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ อยากจะมีโอกาสร่วมแสดงบ้าง แถมยังมีบทที่อยากเล่นอยู่ในใจกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยากเล่นบทแนวแบบอยากลองพวกแบบหนังผีดูค่ะ action adventure อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆก็ได้ทุกแนวนะคะ จ้างได้นะคะจ้างได้แพนเค้กนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแหละค่ะพอถามไปน้องๆ หลายคนก็มีบทในใจอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าต้องลุ้นกันอีกค่ะว่าเมื่อไหร่ที่ต้นสังกัดจะมอบโอกาสให้เล่นหนังใหญ่ แต่ก็มีการปูทางนะคะ เอาไว้ให้ BNK48 รุ่นที่ 3 เรียบร้อยแล้ว ด้วยผลงานภาพยนตร์สั้น The Rabbit ค่ะ ที่ปล่อยออกมาพร้อมๆ กับมิวสิกวิดีโอซิงเกิลเดบิวต์ First Rabbit เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ความเป็นไปได้ที่ค่ายจะดัน member นะคะ ให้รุกวงการบันเทิงหนักขึ้นก็น่าจะไม่ไกลเกินฝันละค่ะ ซึ่งหากสามารถทำได้ก็แล้วแฟนๆเนี่ยพอใจเห็นด้วยก็อาจจะส่งผลดีกับอนาคตของวงได้ไม่น้อยนะคะ